Chevrolet Colorado นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike นะครับ ตัวนี้ ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้ bigbike ได้นะครับ ตัว ball mount สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับ เหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ยึดที่ตัวชัสซีนะครับตัวนี้ แข็งแรงทนทานถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ซ่อนอยู่ในตัวสเกิร์ตทั้งหมดนะครับ มีชุดปลั๊กไฟเจ็ด pin ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟพามาติดหมดนะครับ ทำงานเรียบร้อยนะครับ งานตรงรุ่นหมด โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ Chevrolet Colorado นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับผมครับ